สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่ที่ช่อง LySaoLao ล้องชานเนาะทุกคน มื้อนี้น้องลี่บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะทุกคน แล้วก็เลยคิดว่าสิไปลิ้นนำเอื้อยอู้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ได้ข่าวว่าแม่จันไปเวียงเนาะ แล้วก็เลยว่าสิไปลิ้นนำเอื้อยอู้ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนเอื้อยอู้เนาะว่าเอื้อยอู้สิอยู่นำไผแล้วก็สิเฮ็ดหยังอยู่ น่าจะเฝ้าฮ้านเนาะถ้าเดาบ่ผิดแล้วก็คือสิบ่ได้อยู่เฮือนบ่ก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเราไปแบบบ่ได้นัดหมายเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนเอื้อยอู้เลยเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคน ตอนนี้น้องลี่มาฮอดเฮือนเอื้อยอู้แล้วเนาะ เอื้อยอู้อยู่เฮือนเซย
อยู่เฮือนกับแม่ตู้
อยู่เฮือนกับ
แม่ทาอีแม่มาตะเลง
แม่จันสิมาตอนแลงว่ะ
เออ ข้าเจ็บตา จักแม่เดินถือคัน ไปสิเด้อ เด้อมาลินเออ
มาลิ้น อยู่กับตุซี่
หัวยง
มานอนพี่วะ
นอนมานอนพี่ได้3 คืนละ
แม่จันไปสิเด้อ
แม่ไปอ่ะเวียงมื้อนี้มา
ไปลิ้นว่ะ
ฮะ
ไปลิ้นว่ะ
เออไปหาอีพอ บ่ได้ไปเซอเอาไปโรงเรียนว่ะ
ตอน บ่มื้อนี้บ่ได้เรียน
เออบ่ได้เรียนหมดทุกคนเลย
บ่
อืม
มีแต่ห้องเฮา
อืม
ตอนนี้ฮ้านแม่จันเปลี่ยนประตูแล้วเนาะ
เออเปลี่ยนประตูแล้วบ่ได้ใส่ประตูนั่นล่ะ
กินข้าวแล้วว่ะ
กินแล้วเด้ กินน่ะกินกับอัน กินกับคั่วไข่ใส่มดแดงมะส้ม
ไปเอาว่ะ
บ่บอกซื้อนำเพิ่นโอ้ยย้านเด้ เขาไปไวเนาะ รถบ่ได้มาว่ะ
บ่
อ๋อ
ไปทัศนะเด้
เออ
แล้วบ่ได้มา
เอามื้อนี้วันอันเดียววะ วันจันทร์เนาะ
วันจันทร์ <laughs>
บ่ได้จื้อมื้อจื้อยามมาเด้อ เจ๊ก็หมดเดือนแล้วเด้นี่เจ๊ก็ก้าวเข้าปีใหม่ละปีใหม่ไปลิ้นสิเด้อ
โอ้ยังบ่ฮู้เจ้าเด้
เอื้อยว่า โอ้คือสิอยู่บ้านนี่แหละ ว่าแล้วปีใหม่จั่งสิอั่นค่อยไป อยากไปหลวงพระบางเนาะปีใหม่เนาะ บ่รู้ว่าปีนี้เขาสิแห่นางสังขารบ่
แฮ่ติเห็นเขาเว้าอยู่ก็
แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาจะประกวดนางสังขารบ่ปีนี้ บ่รู้ว่าเขาเจ้าประกวดบ่บ่ได้ไปเบิ่ง
เป็นแนวเดิมไอ้ตู้มานอนที่นอนหลับดีอยู่วะ
ตีตกแต่หงไหว
<laughs> ตีแต่หุงไหวโพด
บ่ได้ฟันได้ตัวดีเด้อว่ะ
บ่ฝัน
บ่ได้ตัวดีตีมื้อนี้
บ่ได้อันใด นอนซื่อๆนี่เลยฝันหลับอยู่เลย
<laughs>
นอนซื่อๆบ่ได้ฝันอันใด
อืม
ช่วงนี้บ่ได้ฝันอันใดนะนอนก็ร้อนนอนยาก
เนาะ
เสื้อว่ารับพลังหุ้งเนาะคือกันว่า
เนาะ ซั่วสิหลับบ่เดียวก็ฮู้
ปิ่นหน้าปิ่นดังลงเสื้อว่าโอ้ยรับแล้วเดี๋ยว โอ้เบิ่งรถติดแล้ว
อืม ตุกก็มานอนพี่ว่ะ
บ่จะเอาแม่ตู้มานอน
เออ
ตุกช่วงนี้มันไปนา
อืมขีดยางแล้วติ
จ้ะ
ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดเวียกหลายอัน
อืม
ก็เลยว่า บ่ทันบ่มีเวลาแล้วก็เอาแม่ตู้มานอนซะแม่ตู้บ่ได้เฮ็ดอันใด
อืม
บ้าน
แม่ตู้อยู่เรือนล่ะ เด็กน้อยเขาจะมีเวียกเดะตื่นเช้ามาต้องไปกุ๊กกุ๊กกิ๊กก็นึ่งข้าวบิ๊กก็ไปหยอดน้ำส้ม
ยางเจ้ายังบ่ทันขีดติ
อิหยังว่าเดือนสี่ว่าซั้นต้นเดือนสี่
อืม
ฮักอัน บ่เห็นเข้ามาหาปานนี้
ยางเราก็คือกันมันซอกคนขีดกันยากยากเดะ
อืมมาขีดเองก็พัดอันนั้นบ่รู้ขีด
โอ้
ส่วนกวางโพดบ่มีเวลา
ผู้น้อยอันนั้นเก่งพูด
บ่รู้ขีด มีแต่อันให้เพิ่นขีด
เนาะ ตุกก็ฮู้ขีดว่ะ
โอ้ยคักพูดหน่อย
ตุกว่า
เออ
ขีดบ่เก่งติ
บ่เก่งหักเป็น
อืม
เป็นอยู่แต่นะ
อืม
มันจำแกนน่ะ
อืม
อืม
มันเอาเขาเลิกพูด
เขาเลิกโพด เอ้ยก็บ่รู้ขีดบ่เคยขีดจักเทื่อเคยขีดเทื่อหนึ่งหั้น มันขีดยากเดะเราขีดบ่เป็นน่ะ
อืม
มันดึงบ่ไปเนาะ
อืมเพิ่นยูขึ้นติ เห็นเพิ่นขีดอยู่แล้วบ่ดึงลงว่ะ
มันมีสองแบบ มันมีตัวหนึ่งอะมันสิเป็นคืออันหนึ่งอะเซาะๆๆคืออันนี้
เออ
แต่บางคนมันสิดึงลงอันนี้ คือของน้าเคยกับสกุลดึงลง
อืม
มันเคะมันยากเดะ
โอ้คือบ่ย่างขนาดแต่จนสองเป่าสามเป่า
อ๋อ
อืม
ได้คันยางหลายก็ได้200 ปลาย300
อืม
พอได้จ่ายมันอยู่ก่อนละ
อืม คันดุขีดแล้วแม่นได้หลายเนาะเดือนนั้น <chuckles>
ดูขีดละได้หลาย
ไปเนาะเอื้อยอู่สิพาไปเบิ่งมักหมอน
มื้อเช้ามื้อสวยกูมาเก็บกินเบิดเลย
มักน้อยๆหั้นว่ะ
มักม่อนมา นี่
เออ
เออว่าจะมาถ่ายคลิปมันอยู่มื้อใดก็บ่ได้ถ่าย
โอ้ สะอ่อน
ถ้าอันนี้มันยังกินบ่ได้มันยังส้มโพด
เออ
โอ้ตัวนี้มันเหี่ยวละ นี่ๆอันที่มันกินได้
คนไทยเอิ้นอะไรวะ
อันเขาจะเอิ้นอัน black memory ว่ะอันนี้ค่ะ
บุ คือว่าบลูเบอร์รี่อันนี้แหละเนาะออกแนวนี้แหละเนาะ
แท้จริงมักมอนมักมากอันนี้ที่เขาจะเอาไปเฮ็ดอัน เลี้ยงมอนน่ะนะ
ฝ้าย เออเลี้ยงมอน
แล้วเอาเบอร์มันเลี้ยง นี่อู้ตัวนี้ดำขนาดเบิ่งแม อู้งามขนาดตัวนี้นะเบิ่งนี่
ว้าพู้นน่ะ
เออเห็นบ่เห็นหน่วยนี้บ่นี่
เห็นนี่
เออ
แซ่บสุดนี่นะตัวดำๆนี่นะ
ซิมมึงไหม
นี่เนาะ
โอ้โฮ
นี่ เดี๋ยวสิซีมเบิ่ง
โอ้นี่ก็มี
หวาน
บ่ได้มาเก็บหลายมื้อ
ตัวแดงๆนี่มันสีส้มอยู่
แม่น
แต่ตัวดำๆนี่มันสีหวาน
อู้ตึงอ้อ
นี่
นี่โอ้ตัวนี้ไหม นี่ๆๆๆ
อ่าหั่นน่ะ
เห็นบ่ อืม
นี่นะ
หมักมอน หมักมอนซ่อนฝ้ายตัวกระต่ายอยู่ทางหลังระวังดีๆเขาสิตีหลังแตกอันเดียวก็ เป็นมกปลาแดกได้กินขนมปัง
ไปหมกปลาแดก
มันอย่างน้อย อืม
เนาะ
อืม
ที่มึงไหม แซ่บเนาะเป็นตาแซ่บนะ
อืม หือ อือ
นี่เนาะ กินได้แล้วปากดำนะ
อืม
แต่เขาว่า
เดี๋ยวเห็นต้นหนึ่งอยู่หินเศร้าบ่
อืม
เด็กน้อยเต็มตลอด
<laughs> ทางจนดำนะ
<laughs> แท้ได้ค่ะมันเป็นมาลายเขาเก็บมันบ่ร้อนแท้เด้
อืม
ไอ้ว่าเอ้ยสิอันเอาไปตัดแล้วเอ้ยสิไปปลูกเลาะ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 ปลูกแถวนี้อีก
ตัวน้อยๆนึงเป็นบักหลายๆ แต่เฮาว่าตัวอันตัวแดงๆนี่แซ่บกว่าตัวนี้เลยเฮาบ่มักหวานดิ
เออ เอ้ยว่าบ่มักมันส้มๆ
แม่นน่ะ
ครับ มันหวานแบบ หวานเลยเนาะ
อืม
อันตะกี้เขาเจ้าย้อมไหม อันแม่ตู้เว้าให้ฟังว่าเอาเบอร์นี่ไปเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมเนาะ ไปเฮออันม่อนไหมกินแล้ว บ่มีอันย้อมผ้าหั้นน่ะเขาจะเอาอันนี้ไปแต่ว่าเอาดำดำๆนี่นะ
อืม
ไปตำตำตำเฮ็ดอันย้อมสีคือสิงามเด้เห็นไหมนี่เห็นบ่
เนาะ
เห็นบ่ คือเลือดเลยเนาะ
อืมจับหน่อยเดียวแล้วมือดำเลย
เออคือเลือดเลย
ปลูกจักปีแล้วนี่จักเป็นส่ำนี้
นี่ป่ะ
อืม
2 ปีนี่ต้นนี้
อืม
งูงัวกะลิมันได้เลยนี่ คุณดูอันนี้เนี่ยมอง หักแกะคุณเนาะ โอ้โหอันนี้เนี่ยไงนี่
บ้าแห่ง
มันบ่เห็นเลยเมื่อกี้นี่งงเลยเนาะ
นี่
คันปล่อยเด็กน้อยวันนี้หมดนี่ <laughs> บ่เลือ ว่านี่เว้ย แล้วมื้ออื่นดำอีกอะ
เนาะสุกไวๆอะ
อืม
มันบ่เป็นแก้นติเนาะอันนี้บ่เป็นว่ะ
บ่เป็น
มีแต่เอางามันมาปลูกอะ
เอ้ยคิดว่าบ่ฮู้อะ
อืม
เอ้ยคิดว่าบ่ฮู้ <laughs> เบิ่งอยู่นั่นมันคือดำๆว่ะบัดมันนี่มันคือบ่ดำ
จักหน่อยก็มักยิ้มใหญ่เนาะ
อืม อันปีนี้มะม่วงนะบ่เป็น
อืมปีนี้มักม่วงบ่เป็นลาย
มะม่วงกอซ้อหั่นน่ะ แต่ปีกายนี่จนว่ากินนั่นก็บ่ทันมันเก็บตกลงนี่
อากาศดีเลยเหือนแม่จันนี่ตามดียามน้ำ
อืม
ไล่มานี่นะโอ้คักสุด
ว่ามันว่านแล้วมันว่านเลยเนาะ
อืมนี่
อันนี้ส้มอ่ะ
ด้วยแนวนี้ค่ะพอดีมาก
เนาะ
ดำแด้แดงแด้เนี่ย
นี่ส้ม คือตะบงนั่นแหละ
ไปเดี๋ยวสิพาไปเลาะ อันล่างเหือนเอ้ยอู้เนาะมีต้นอันเดะแดะ
ที่นี่เอง ที่บ่มีที่มีต้นมีแต่เครื่อง แต่เครื่องแล้วกัน ต้นกระเดา
โทนี่
สมัยตะกี้อันกับวัฒนายากไปรีทานหกลักไป รถบ่มีเงินไปขึ้นต้นกระเดาไปค่ายแล้วเอาเติมน้ำมันกับอันเติมน้ำมันเติมรถจักรอันไปหากันไปลิ้น
<laughs>
ที่นี่เนี่ยบ่มีต้นนั่นเด้อ
เนาะ อันนี้บ่แม่นดินเจ้าละติฟากนี่แม่นว่ะ
บ่แม่นแม่นแต่นี้สุดไปคุณ
เออ
ลูกอันนั้นมันละ ต้นกระเดาก็ได้ แก่มาละบ่ได้กิน
ตอนนั้นเหือนตุกตั้งอยู่หั่นว่ะ
อืม
อืม
ตั้งแจ่นี่อยู่กลางดอนเกียงๆอ่ะ
เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่ในบ้านแล้วเนาะ
อืม แล้ว อันนี้ปลูกต้นองุ่นแล้วมันตาย
สิเด้อ
อันนี้แหละ
เอออะ
มันกกแล้วมันตายหมดแล้ว
เออ
เล็งใส่เพียง
มันเป็นเครือว่ะต้นองุ่น
เออแม่มันเป็นเพียง
เออ
เตือนตายนะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อู้ยามนี้มันจักกันอันนี้แม่นอัน ฟานเก้าอันนี้นะ
อืม
ที่ได้เฮ็ดเมื่อครับเฮือน น้ำนมกับอันนั้นหมดละ
มักม่วงมักน้ำนมมักเงาะแล้วก็ยำใหญ่
แต่ว่ามะม่วงมันเป็นมากไว้ปีนี้เนาะ
ปีนี้ยำใหญ่นะ
เออทำไงอันนี้ อันนี้ยังไง
ดอกลายเลยยำใหญ่ปีนี้
อันนี้มัน เมื่ออัน มื้อหน้าอัน
กางเต็นท์เหรอ
เออ ไฟ กลางไฟ บ่มีอันเด้อช่วงนี้น่ะเพราะว่ามันเป็นหน้าร้อน
เนาะ
ปลูกอันใดก็บ่งาม ส่วนกะ ลกกินผักหลายอัน บ่มีอันเด้ออันเอาไปกินน่ะสลัดน่ะ
โอ้บ่มีอันเดเอ็ดนะ มีแต่เอ็ดยำหั่นแหละ
คือบ่คมล่ะ
คมว่ะเออ
กินบ่หมดกินบ่ร้อนยายให้ไงก็บ่ ส่วน โอ้ ต้องตรงน้ำฮดส่วนมื้อแลง
เออมันยาวหมดแล้วเนาะ
อืม บ่ต้องเก็บเอาไว้เก็บแก้นมันค่ะมันยาวจั่งซี้
เนาะ
เอาไว้เก็บแก้นมันปลูกต่อ ไอ้ตัวโฮตัวนั้นน่ะ
ต้นอัน
แมงดา
แมงดาอยู่เรือนเราก็มี
แม่นบ่
อืม
เอ้ยว่าตำเจียวมันคือบ่แซ่บว่ะ
บ่แซ่บว่ะ อืมก็คืออยู่ก็ล่ะเนาะ
อืม บ่มีอันเด้อส่วนก็ได้
อันนี้มันแก่นเด้อนี่
แก่นผักห่ม
เออว่าหันตลอดเนาะตอนนั้น
อืม
มาหันยังมีบักหลาย
คุณแล้วได้หญ้านี่ ว่าสิอันนั้นได้นี่น่ะ ลกหญ้า มีโปรโตคอล
ป้าจะไปเบิ่งสวนเฮาแหม
ไปแล้วเด้อ
<laughs> ส่ำนี้ สิได้เครื่องว่าความหกบ่ได้เสี่ยวส่ำนะ
เอ้ยว่าสิอันนั้นเอ้ยว่ามื้อแลงสิอันเฮ็ดซุปผักค่ะอีแม่
อืม
แล้วสิตัดหอมไทยหั้นนะดอกหอมไทยนะมาเฮ็ดซุป
เออจักโมงมาฮอด
5 โมง
เออมาผู้เดียวติ
เออมาผู้เดียว5 โมงมาฮอด ต้นมะเขือเอื้อยแล้วเป็นแต่บ่ฮู้อยู่ซื่อแล้วตายเอาตายเอานี่ทุกคนต้นมะเขือน้องอู้นะแบบมันตายอยู่ซื่อแล้วมันก็ตายคันว่ามันโพดน้ำก็บ่ได้หกรดน้ำเลยคันว่ามันเป็นอันนั้นก็คือว่าแนวเด้อ อยู่ซื่อก็แบบมันก็ตายอยู่ซื่อมันก็ตายเขาตายเขาหั้น
เออผู้เดียวปลูก
อีแม่
เออ
คันถ้าผู้เดียวฮู้ว่ามันสาเหตุแบบว่าปลูกซื่อแล้วมันก็ตายแบบมันขึ้นมางามๆแล้วมันก็ตายมันขึ้นมางามๆแล้วมันก็ตายสินะคันถ้าผู้เดียวฮู้สามารถคอมเมนต์ไว้ช่องน้องลี่ได้เด้อเดี๋ยวน้องอู้เข้าไปอ่านว่ามันตายจากสาเหตุอันเด้อ
<laughs> บ่บางคนเพิ่นก็ว่าอันเป็นญ้อนคนปลูกก่อ
แม่นว่ะ
บางคนก็ปลูกบ่ได้ซี้แหละอืมแม่เราหั้นปลูกต้นอันเด้อเนาะบ่ได้
สิว่ะ ปลูกต้นนี่มะเขือต้นมันก็เป็นอยู่
เออ
อันนี้ก็เป็นนี่ แต่มันบ่งาม บ่เข้าใจกันมันฮักตาย มีอันเด้อส่วนเอื้อยก็มีส่วนน้อยๆ ปลูกกินปลูกอะไรเนี่ย
น้อยแต่ครบเนาะ นี่ใบยะนางก็มี มะนาวก็มีโอ้
โอ้บักนาวบ่เคยได้กินจากเทื่อต้นนี้ถ้าก็เป็นปีนี้แหละ
<laughs> นี่
ส่วนลี่ยังคักน่ะส่วนน้องลี่อะคักทุกคน มีแต่มีของกินหลายได้ส่วนน้องลี่
คักอยู่แต่หกเนาะ
ส่วนเอื้อยก็เริ่มสิฮกแล้วนะ น้ำมันจะเปิดบ่เปิดบ่ฮู้เลย
ยามนี้แล้วน้ำก๊อกมันอยากแห้งเนาะ
ทำไมเขาบ่เปิดน้ำตอนอัน บ่เปิดน้ำตอนเช้านะเขาสิมักเปิดตอนแลง
เออ
เดี๋ยวค่อยตุ้มมันเทื่อละน้อยไว้ และอาศัยน้ำที่แบบมันค้างท่ออะนะ
อืม
น้ำมันค้างท่อ เจาะเอา
ก็มาอยู่บ่ล่ะ
นี่
มาอยู่เนาะ
อืมต้องเอา
นี่ก็
ตัวแหกอันนั้น กินบ่ได้
ต้นถั่วแห่ โอ้บรรยากาศดีเลย
เครื่องกระตก จากอันเดียวอันเดียวนี้ ฮ้อน
นี่เนาะทุกคนเดี๋ยวน้องลี่สิขอปิดคลิปก่อนเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่มาลิ้นนำเอื้อยอู่
มื้อหน้าก่อนว่างๆอาจจะค่อยไปกินข้าวป่าไปอาบน้ำซานเนาะ
เนาะเออเจ้าก็ฮู้ลอยน้ำว่ะเอ้ย
เออ เออ
<laughs> มื้อหน้าสิสอนเด้อมื้อนั้นไปสอนนั่นบอมกับยูว่าซั่นฮอดบ่เป็นซ้ำนะ
เอ้ยเป็นอยู่คันเธอแบบลอยอันนะแท้ๆก็ลอยนะก็พอเป็นแต่ว่าบ่เก่งหั้นนะ
เออ
เอ้ยอยู่ลอย
เออให้ละบ่
<laughs> ไอ้หัวคลิปนั้น
เฮาก็หากะเห็นได้เฮาก็หากะเห็นคนลอยน้ำบ่เป็นเทื่อเดียวเลยเฮาก็ได้
<laughs> เอาเคยเห็นอย่างเดียวอ่ะ
เออบ่เคยก่อ
มันโดดลงเนาะเอ้ยเห็นมันโดดลงโดดลง
เออ <laughs> คือจิจมแท้ๆนี่ก็เออ
มันต้องเห็นอันนี้ มันต้องเห็นอันนี้เนาะ
อืม
บูน่าไปดองโดดนะปุ๊กเก่งว่ามันลอยเป็นนะมันตัวน้อยๆมันโดดต้องจุ๊บ
อืม
วุบขึ้นแป๊บๆแต่มันเห็นอันนี้ซื้อก็คือว่าไป
<laughs> เดี๋ยวสิให้เอ้ยอูปิดคลิปให้เนาะ
คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องลี่ในคลิปต่อไปเด้อแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องน้องลี่เด้อทุกคนกด Subscribe ให้น้องลี่ผ่าน 1,000 ซับเนาะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องแฟแล้วก็น้องตุ๊กเนาะแล้วก็น้องรจนาเด้อ <laughs> คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนมีโอกาสเมื่อเดี๋ยวว่างๆก่อนแล้วจังสิไปออกคลิปกับน้องลี่เนาะช่วงนี้น้องอู้บ่ค่อยว่างคือแบบเห็นนี่แหละบ่มีผู้ใดอยู่เฮือนอยู่ศาลแล้วก็เป็ดไก่อันเดอก็หลายคันสิปิดฮ้านไปก็จักนะเด้อมาอุยุอายะมาก็เวียกเฮือนบ่แล้วนะ
เนาะแม่
เมื่อเดี๋ยวว่างๆก่อนไปโดดอาบน้ำซานเนาะ
อืมแม่จันก็บ่อยู่เด้เนาะช่วงนี้
<laughs> เออ เห็นไปมื้อนั้นอันเอาเสื้อซูซี่ไปนำสิวะ
อืม เขาลอยบ่เป็นแท้ๆเลยก็
<laughs> เอ้ยก็บ่เป็น
<laughs>
ลองไปเบิ่ง
เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าจังนัดกันใหม่เนาะ
เออแม่น
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อตุซี่ บาย
<laughs>